<laughs> ผมชอบความเชื่อเฮียมาก
เออ
โอ้เฮียเปิดเองเลยครับผมไม่อยู่แล้ว
เอ้ยทำไมอ่ะ
อิจฉา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่เต๋านะครับไปพี่เต๋าพาเฮียทัวร์หน่อย
เดี๋ยวเฮียแลก คูณ2ก่อนครับ
คลิกที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราแลกอันไหนเอ่ย
แลกทุกอันเลยครับอันนี้มันจะเป็นโปรเราได้เหรียญเพิ่มมาลุ้นอะไรเงี้ยณนนท์มาสวัสดีครับณนนท์
มาอีกแล้วตัวบิวอีกแล้วเหรอ
รับรองว่ายังไงเฮียต้องรวยแน่นอน
อืมหมดแล้วอ่ะ
โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวไปแลกใช่ครับ
แลกเปลี่ยน
ใช่ครับ
แลกสูงสุด
ใช่
อันนี้เหมือนแบบว่า
โอเคครับ
เบสแบบทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดหมดหน้าตักนะฮะ
<laughs> ยืนยันการแลก
ออินไปครับ
all in ไปนะ
นี่15,000ไปแล้วครับเฮีย
ไป <laughs> โอ้โห งั้นเฮียไล่เปิดเลยแล้วกัน
ได้ครับ
1 2 3 4 5
5สีแล้วตอนนี้ กดยืนยันก่อนครับยืนยันเสร็จปุ๊บเฮียลงมารับของรางวัลก่อนกดรับทั้งหมดไม่ได้ครับ
รับทั้งหมด
ใช่มันจะต้องให้เรารับก่อนแล้วมันก็จะเริ่มนับใหม่
ให้ได้เพชรสีม่วง
ครับ
ไม่ได้
ไปเรื่อย
ไม่มีถ้าเราไปแบบ200อ่ะไม่ได้
ๆไม่คุ้มครับ
เฮ้ยโอ้ไม่มีว่ะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยม่วงปะเนี่ยยังไม่ใช่ม่วงว่ะ
ยากครับยาก มันจะล่อเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ม่วงม่วงจงมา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 
ไม่ได้ ไม่
เล่นของแล้ว ไม่ใช่ว่ะ
แต่พี่แอ๊ก15,000ไง
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ต้องเข้มม่วงเข้ม
เออ เฮ้ย
ม่วงเข้มต้องม่วงเข้ม <laughs>
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เอ้ยเอา โห
ไป
ไม่มา
ไม่มีว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกินไปแล้วไม่ใช่แล้ว มันเกินไป
ม่วงไม่ออกเลยพี่เต๋า
เออ เอา
ชักไม่ดีแล้ว
ไปเรื่อย
ไม่มา
ๆไปรัวๆเลยเร็วๆ
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
เอา มาแล้วหมดไปกี่บาท
เนี่ยไป
8,000 บาท ได้ไอคอนมาใบเดียว
โอ้โห
รับก่อนครับ
หน้าเริ่มไม่ดีแล้วนะหน้าเริ่มเจือดแล้วนะเออ
เกลือ ไป200ครับเฮียผมว่าครั้งนี้มาเลยทีเดียว
มาเลยมาครบเลยปั้งเดียวมาครบเลย
มาเลย
ฮัลโหล
ปั้งเดียว ปั้งเดียวมาครบเลย เสียงใครอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ผมเองผมไง
เฮ้ยอะไรอ่ะเต๋า
ที่เป็นเอ็นเอ้ย
นนท์มาถึงมันขึ้นอะไรเนี่ยงง
6 ใบ6ชิ้น
นี่ไง
XI เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมัน
ลงมา
XI เปล่า
เฮียไม่ต้องเปิดแล้วเฮียได้การ์ด stat 107เลยอ่ะ
จริงเหรอ
นี่ไงนี่ไงเห็นไหมครับเนี่ย เมื่อกี้เฮียได้แล้วเนี่ยแล้วก็ได้อีกใบหนึ่ง
อ่า เออ
ตอนนี้เฮียได้3ใบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้วครับรับเลย
เอ้ยเอ้ยเหมือนจะเกลือแต่ไม่เกลือ
แบบ
เออณนนท์มาโชคดีเลยว่ะณนนท์สุด
โลกอ่ะ
เอ้าผมตัวเงินตัวทองนี่
ยอด เออคุณตัวเงินตัวทองมากเลยกด200ไปเลยไหม
100ครับ
เออไปเลย200ยาวๆไปเลยเฮีย
อื
200 ไปอีกเลยครับ
ม
ลุยเฮีย แหม
โอเค
จะรอนึกว่าจะรอ
สีเขียวหรือสีเขียว
แม่งขึ้นยากยากแล้วอืม
อืม
เดี๋ยวเราดูแพ็คเงินของเฮียก่อนว่าได้เฮียได้เท่าไหร่
<laughs> น้อยจัด
แต่ผมว่าน่าจะได้เยอะเพราะว่าเฮียเปิดไม่ค่อยได้การ์ดเท่าไหร่ได้แต่เงิน ตัวเบต้าใช่
ยังไงพี่เต๋า
ก็น่าจะ มาตรฐานครับเฮียได้มาประมาณ 18,000
อืม
18,000เติมไป 15,000 จริงๆควรจะได้ประมาณ 20,000 M ขึ้นมาเฮียเปิดการ์ดดีกว่า
มาแต่มันจะไม่ค่อย
โอกาสสำเร็จแค่20 กว่าเปอร์เซ็นต์
<laughs> ดูวิ่งหรือเดินวิ่งมาแล้ว
โอ้โห
อาเจน
เบอร์ไกลเนี่ย
เปเรส
อะไรตีบวกอะไรตีบวก
เฮ้ยโอ้โห
2,900 แต่ถ้าเฮียก็ขายก็ได้เงินอยู่
เนี่ยฮะ
เปิดตรงนี้เลยใช่ครับ3ใบไปเลย
ดูซิ
เพราะตอนนี้นักเตะปีอัพมัน เกลื่อนตลาดแล้วอะ
อืม
มันแบบว่าขายไม่ได้ละ
เฮ้ยโอ้
เอ้ยลินเดเลิฟ
อันนี้เก็บไว้ใช้เองครับขายไม่ออก
<laughs> ขายไม่ออก
บวกห้า
ตีบวก ตีบวก5ขึ้นบวก5ก็ เอามาใช้ได้
เฮ้ยโอเค
แต่เฮียน่าจะเกลียดลินเดเลิฟ
ก็ไม่ค่อยชอบอะแต่ว่าถ้าเป็นแมนยูก็ต้องเอาไว้ก่อน
อามิดฟิลตัวหนึ่ง
เปิด8ชิ้นมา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 
มีฟันเดอร์เบกก็ได้ฟันเดอร์เบก
ฟันเดอร์บิ๊กฟันเดอร์บิ๊กเปิดปักฟันเดอร์บิ๊กนี่
จีซองมานี่ฮาเลยนะ โอ้ไม่ใช่
เปิด 8อิตาลี
กระตุกโซ่
กาตูโซ่ เฮ้ยดี โอ้
ตัวเดือดเลย
เฮียก็ไม่เกลืออยู่นะ
โอ้โหตัวเดือดว่ะตัวนี้
ไม่แต่ราคามันเวอร์ตอนนี้ราคามันแพงไป
หรอผมว่าอันเนี้ยราคาลงนะกาตูโซ่อ่ะ
ต้องรีบ
มันมีแค่
ขาย
บวก5 3 ใบ
เนี่ย พันล้านอัพเปิดทีละใบ3ใบเลยเหรอ
ไป ทีละใบทีละใบทีละใบ
บวก5ต้องค่อยๆลุ้น
วิ่งอย่างเดียว
โอ้ย กด spacebar แทนได้ไหม
โอ้โห <laughs> ไข่ ไปเลยนะโอ้ยโรเบโตบาโจโอเคนะยิงจุดโทษข้ามคาน
บักโก้ <laughs> อันนี้เอาเป็นอะไรตีบวกไป ราคา 1,000 M เอง
โอ้โห ตำนาน เฮ้ย
บักโจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนสตา
เฮียทำทีอิตาลีเหอะ
เออว่ะมีอะไรอิตาลีอะไรวะ ใบสุดท้าย
กาตูโซ่บักโจเนสตาเอามาโรเบลลี่เอามาริโอบาโลเตลลี่ยืนหน้า
โอ้โห
เฮ้ยโฟเดนแพง เอ้ยไม่ฟอร์ตอนเลนนี่หว่า โอ้นึกว่าได้โฟเดนโฟเดนโคตรคุ้มเลยตอนเนี้ยขายออกขายก็ออกด้วย
เกลือ
โอ้เกลือเกลือ
ไม่เกลือมากไม่เกลือมากไม่เกลือมากครับโอเคเปิด 6ใบไป
6 ชิ้น
ไอ้บวก3นี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่
เหรอ ไปเลย6ชิ้น
มันตั้ง100 คนอ่ะ เฮ้ย มาฝรั่งเศสเปิดที
ฝรั่งเศส
ขายไม่ออกอันนี้
เหมือนจะมีในทีมด้วยนะ เฮีย บาซ่าไง
ปาจีซองมา
เปิดไปหมดเลยนะ5 ใบ
ห้าเลยห้าเลย
ไป
โอ้โห
13โอ้
ใครวะโอ้โห
ซินวาเหรอ
สเปน
โกเดีโอล่า
เป๊ปเป๊ปเป๊ป
บาซ่าเหมือนกัน
อ่า
โอเวรอนได้อีกแล้วได้เวรอนอีกแล้ว
เฮ้ยโหผมได้เป๊ปมาแล้วสุดยอด
เวลาเหมือนผมมีบวก5อยู่
ครับ อันนี้เราเปิดทีละใบดีกว่าลุ้นไป
ดูสิ
20 UCL มา
บูโน่แฟนแนนซ์ BOE
เหรอ
อิตาลี
<laughs> เฮ้ยจอร์จินโญ่เหรอ
โห ทำไมผมมีแต่อิตาลีอ่ะ
นำฟูอิตาลีได้อีกทีมันเนี่ย
เออ
อย่างถูกเลย
โคตรถูก700 ล้าน แต่ตอนนี้ตังค์ผมก็ไม่ถึงพันนะตอนนี้
เอ้ยเดี๋ยวเราเติมแพ็คนี้ไป15,000ก็ได้ โอ้บิวอีกแล้ว
อืม
อะไรวะ
โมดริช จะล็อกปะเนี่ย
<laughs>
กากว่ะ
เฮ้ย โหเศร้าเลยเศร้าเลย
โอ้โหอะไรเนี่ยเอามา UCL มาโอ้ยปอโต้ใครเอ่ย
มาดิ บราซิล
บราซิล โอ้โ
ใครวะ
โอซาวิโอใครใครมึงใครครับเนี่ย
ห
<laughs> มึงใคร
เฮ้ย stat 96บวกมันน่าจะได้ดีๆกว่านี้หน่อยนะกุลิต
เออ
เออ ปอกบา
กุลิต โอ้แฟงไร้กาด
ฮอลแลนด์
กากกว่าเดิมอีก
อะไรครับเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยใบสุดท้ายเอาหน่อยเอาหน่อย
มาอะไรก็มา อีกแล้ว
เรียบร้อยแขนยาว
อืม
ลามอส
ลาม
อืม
เออโอเคเฮีย
เฮ้ย
เซจิโอ
โอเคสอง
ทำไม BOE ทำไมเรอัลมาดริดมันแพงจังวะ
มันน่าจะ
ไอ้นี่ก็แพงป่ะวารานก็แพงป่ะ
บาลานก็แพง
นี่เหลืออีกใบหนึงเหรอ
ไปครับ
มาดิต้องมาแล้ว
MC โอเค
17
ขอ stat ดีๆหน่อย
อืม
เปโด
โอ้ย
ตีบวก
อะไร เป็นอะไรอีกแล้วเหรอ
ตีบวกอย่างเดียว
เอาเป็นอะไรครับอะไรมีอะไร อะไรตีบวก
เนี่ยผม
อืม
ไปเลยเฮีย
ห้าชิ้นเลยนะ
ไปเลย
รู้เรื่องไป
สีเขียวตัดเขียว
เฮ้ยอังกฤษ
ผิด
ตอนนี้อิงวอ
ลิงวอเตอร์
แมนยู
แมนยูเก่า
อือหือ ลิงวอเตอร์
น้ำเลย
โอ้สองตัวด้วย
ขายดีกว่า
<laughs> โอ้โห
นั่นเลย
ทีละใบไหมทีละใบทีละใบ
สามชิ้น
ลุ้นๆหน่อย วิ่งมาแล้วครับ VTR
อ้าว
เรา
โอ้ฝรั่งเศส
เอ็ดไป
เฮ้ยแมนยู โอ้โห
ชไนเดอร์แลนด์
ลิน
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยผมเจ็ดได้อยู่
โอ้รา
อันนี้เอาไว้ลด FP ในการจัดสควอตนักเตะครับ
อืมโหราคาเขาสูงอยู่เหมือนกันนะ
เพราะบวก7ไงครับเนี่ย
อืม
มันตีขึ้นยาก
แต่ปีนี้ยังตียากจริงนะ
จริงเบอร์4แล้ว
เอ้ย
เดนมาร์กใคร
<laughs> ใครวะ
กระแจกระแจกระแจ
<laughs> เอาชื่อกระแจเหรอ
กระแจกระแจกระแจ
อะไรวะ
ไซมอนกระแจ
ให้นันนนท์นี่รู้จักนักเตะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ว่าแซวเฉย
มันอ่านมั่วเมื่อกี้มันอ่านมั่ว
ไอวินลุย
ไม่เหมือนเดิม
ชไนเดอร์แลนด์อีกแล้วเหรอ
ไปตีบวกแปดเฮีย
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นบวก8เลย
ตัวนี้เหรอ
เอาตัวหนึ่งบวกแปดเลย
เนี่ย ตีตัวหนึ่งบวก8เลย
อ่ะเหรอเอาไปตีก่อนนะ
คอนเทนต์ ไม่
เดี๋ยวเพิ่งตีท้ายคลิปตีท้ายคลิป
โอเคโอเคไปดูซิ
ไปเลย สลาตันมา
เบอร์11 ใครเอ่ยเบลเหรอไม่ใช่
อืม เฮ้ย
โอซิล
โอซิล
โอเค
ราคาโอเคอยู่
ได้ค่ะได้
อันนี้ถือว่าโอเคนะ
นั่นแหละเฮีย
ใช่
บวก7ทีละชิ้น
MC บวก7มา MC บวก7มา
เอ้ย
แล้ว
อ่า
เซเมโด
เอ้ยเหมือนเฮียมีด้วยนะเนี่ย
เฮียมีแล้วผมขายเฮียแล้วตัวนี้ FP แม่งสูง
อืม คุณหลอกขายผมปะเนี่ย
อ่า
อะไรนะ
หลอกขายผมปะเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่หมายถึงว่าผมบอกขายไปให้เฮียแล้วหมายถึงว่าขายออก
อ๋อ
โอ้ย
เอ้ย
NG
โอ
ใครวะเนี่ย
้
โอ้โ
โอ้
ใครวะเนี่ย
ห
ถ้าได้กินวูดบวก7นะ
อืม
เฮียบวกกันดีกว่าเฮียบวกปากดีกว่าไปเฮีย
ตีติดนะ32,000เลยนะ
เฮียใจเย็นก่อนเฮียใจเย็นก่อน
เอ้ยอะไรอะไรภาวนาก่อนนะ
อย่าเพิ่งรีบกดเฮียคือแบบปล่อยใจ
อืม
วางใจให้สบายวางทุกอย่างลงแล้วเฮียก็ค่อยแบบเฮียวางเมาส์เฮียวางเมาส์ก่อนเฮียวางเมาส์ก่อน
อ่าวางมา
เฮียวางเมาส์ก่อนเฮียนั่ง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 ค่อยๆ
โอเค โอเคนั่งสมาธิ
เฮียเอาหยิบกีตาร์มาโซโล่เพลงหนึ่งให้คนที่รับชมอยู่ตอนนี้ดูไปก่อน
ไปเลยไปเลยลมเสีย
เจ็ดมันไม่มีไปเล่น
ลมเออลมเสียด้วยลมเสียด้วย เนี่ย
ไป
เฮ้ยได้บวก5คืนไปเลิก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 
เออพักพักพักก่อน 50
เพราะว่าเราเคลียร์พื้นที่ให้ Park Ji Sung แล้วตอนนี้
มาเลยมาเลย
วิ่งมา13มา
13 13 9
9
อือหือ
ใครวะ
เอลเปโล
ยอเรนเต้
ลอเรนเต้
โอเค307
อื้อหือ
เอาไว้ตีอะไม่เป็นไร
ตีอีกแล้วเหรอ 30 30
เราต้องคัดไหมอันนี้คัดดีกว่า
ไม่ต้องคัดหรอกมันก็มีตัวที่อยากได้ไม่อยู่หมดแล้วไง
อย่าเอา
ไป
อย่าเอาตัวพลังต่ำสุดไม่เอาเบอร์อะไร
เอาปาจีซง
11
11
ฮอลแลนด์
มาโอมา
โอ้โหมา
นี่ไงโอเค
ไอ้
โอเคเลยโอเคเลยตัวนี้
อือหือ
อย่างน้อยก็ขายออก
เร็วจี๊ดเร็วจี๊ด
ไปแรกบวก8หรือเปล่า
ไม่ต้องตีเลยบวกไปเลย
มีอะไรครับ ของ TOC
ฮอลแลนด์
ตูขอบวก8เถอะ
เฮ้ย
เฮียซิติเซน เฮ้ยบาซ่าบาซ่าตัวนี้เซิร์ฟบาซ่า
อืม
ต้องบวก8ไม่สุด
ใช่ใช่ใช่
อีกใบหนึ่งอีกใบเหลืออีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ตีแตก ไม่รู้นะแตกมันไม่รู้เรื่องนะ
ประตูอีกแล้วเหรอ
ดีมา
แม่งใส่ถุงมือมาเลยอะ
<laughs>
โอ้โหไม่
เฮ้ย
ถ้าบวก8นี่ 20,000 M
เออบวก8เลยอยากได้เลยอ่ะ
อือ โอ้เมนดี้ไป
ครั้งที่แล้วเฮียได้บวก8ใครนะ
เออเดยอง
เดยองอย่างโหดอะตอนนั้นอะ
โรนัลโด MC บวก8
DOE
เฮ้ย
โอ้โห ทกานาซาทกานาซา
ใครวะคือ
อื
โอ้โหบวก7มาทำไมเนี่ย
เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ไม่ได้บวก8
น้องอาซา เฮียภาวนาไว้ว่าเฮียอยากได้อะไร
โหมี2ชิ้นด้วย
ไปเลยกดทีละอันทีละอันทีละอัน
เบคแฮมเบคแฮม
เออแค่ไปกดไปหนึ่งรอบ
เบคแฮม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 เดี๋ยวรอก่อนนี่ FIFA ONLINE4 ขึ้นแล้ว
สูตรเฮียสูตรเฮีย เอ้ย
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอก็มือ
นี่ไง เฮ้ยโห
เคสโป
10,000 M 20,000ไหม17,000
17,000
เอาว่ะ
เฮอร์นันเคสโปว่ะ
เอาว่ะเฮีย เฮียถูกโฉลกกับไอคอน
เฮอร์นันเคสโปมาแล้วอีกหนึ่งชิ้น
ไปเฮีย เฮ้ยเฮียเปิดอีกอันนึงเลยเปิดอีกอันนึงเลยเปิดอีกอันนึงไปเลยไปหนึ่งสองสามไป
เบคแฮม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 
ต้องดีขึ้นนะใบเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ FIFA ONLINE มาแล้ว
ผมชอบความเชื่อเฮียมาก
เออ
เฮ้ย
ดูเออเอ้ยอ่ะเฮีย
โอ้
ทีมชาติ
เฮียจอร์เบส
จอร์จเบสเฮีย 37,000เฮียจอร์จเบสแมนยู
เฮีย โคตรแพง
โอ้เฮียเปิดเองไม่งั้นผมไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อิจฉา
เฮ้ย
แม่งได้แต่ตัวดีๆเฮียโคตรเดือด
เฮ้ย โอเค จอร์จเบส
โอ้ไอ้ที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทิ้งไปเลยเอาแค่นี้พอ
<laughs> เฮ้ยจอร์จเบสนี่แมนยูด้วยอ่ะผมต้องเอาลงแล้วเนี่ย
แมนยูเฮียไปเลยยาวๆเลยยาวๆเลย
เปิดนี่เหรอเปิดนี้เลยนะ
ทีละใบเลยเฮียผมว่ายังไงเบคแฮมมันต้องมาสักตัวแหละ
โอเค เอาไว้เอาไว้
เบคแฮมกับตอเรสอะสักตัวหนึ่งอะ
เบคแฮมเบคแฮมฟีฟ่าออนไลน์
แล้ว
FIFA ออนไลน์มาแล้ว
เฮียไปเปิดกับ พวกพี่ว่านคืนนี้นะตั้งมาตรฐานเอาไว้แบบประเดิมเลย
เออ
เป็ด โอ้โห
เฮ้ย
ลอนเอ้ยนี่เริ่ม drop ละเริ่ม drop ละ
เริ่ม drop อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮีย
แต่ได้จอร์จเบสมาแล้วเมื่อกี้
อันนี้
เออตอนเพก็คุ้มละ
ถือว่าได้โอเค
ได้โอเคไม่แย่มากขายได้
แต่ว่า stat อันนี้มันคือ107บวกไง
มาอีกแล้ว
ไม่โอเค
<laughs>
ถ้า stat 107มานี่คือไม่โอเค
ต้อง107 up
เออ
โอ้
เยอรมนี
ฟิลิปลามโอ้อันนี้กระจอกเลย
ตาม
กระจอกเลยเหรอ
แต่ 109โอเคอยู่109
109นะ
ไปไปเฮียไปอีกตัวไปอีกตัวค่อยๆไปค่อยๆไป
10,500
ไปเลยไปเลย FIFA ออนไลน์รอไหมรอฟีฟ่าออนไลน์ไหม
เดี๋ ยว รอดิรอก่อนมายัง
In the game ฟีฟ่าออนไลน์
มา แล้วมาแล้ว
โอ้ฟีฟ่าไม่รักได้ไงเนี่ยต้องรอฟีฟ่าถึงจะกด
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เชีย
เอาอีกแล้วเฮ้ย RB
ไม่ใช่
เนติ
เมสซี่
108
โอ้โห
ตัวนี้อย่างไปตัวนี้เปิดแน่นมาก
โอ้โห โอ้ตัวนี้ก่อยเลยฮะ8,000
ไปเฮีย
เฮ้ย เนี่ยดีอยู่ถือว่ายังเยอะกว่า107ก็ยังโอเค
มาแล้ว
แต่ถ้า107มาเนี่ยไม่ดี
ไปเลยอันนี้200ไป
โอ้ยน่าจะ
<laughs> อังกฤษ กองหน้า
ฟาวเลอร์
โอ้ฟาวเลอร์
เฮ้ย ลินิเกอร์
ลินิเกอร์ทีม
แกรี่ลินิเกอร์
อาร์เซนอลมั้ย
เลเตอร์เลเตอร์เลเตอร์
ใช่เหรอ
เลเตอร์เลเตอร์
แกรี่ลินิเกอร์ทำไมมันเหมือนพวก ลอนดอนเลยวะแกรี่ลินิเกอร์
เกอร์ลินิเกอร์ เกอร์เท่าไหร่วะ
ฟีฟ่าฟีฟ่า
ลินิเกอร์สเปอร์ครับ
ฟีฟ่าเห็นไหมผมว่าแล้ว
เอ้ยลินิเกอร์บาร์เซโลนาด้วย
อ๋อเหรออ้าว
ใช่
110
วิ่งมา
เฮ้ย
เฮ้ยมีทรงแดงว่ะทรงแดงว่ะ
โอ้เฮียบราซิล
ดี
เอ้ย
พี่ว่านซื้อ
ว่าน
พี่ว่านซื้อ
โอ้โหต้องส่งให้ว่านเหรอแม่งเอ้ยฟาร์ม
เออ
กาลิชา
เขาฟาร์มกาลินชาบวกห้าอยู่
<laughs> กาลิชา โอ้ย หมดแล้วเหรอวันนี้ หมดแล้วเหรอพี่เต๋า
หมดแล้วฮะ โอ้ถ้าติดนี่17,000นะ
จงติด
สูตรไหมสูตรไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังมายัง มาแล้ว
โอ้โหเฮีย
ถ้าติดนี่ฮาเลยนะ
โอ้โห
เออ
ไม่ติด
ติดยากเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับ